สตาร์ทเครื่องบึ้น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 
ร่างกายคนเราก็เหมือนกับรถยนต์ดีๆคันหนึ่งนี่แหละ ต้องออกไปโลดแล่นทำนู่นทำนี่เต็มไปหมด
สวัสดีครับ มาถึงแล้วที่ทำงานโอ้ยงานเพียบเลยผู้จัดการ
แต่พอใช้ชีวิตแบบเต็มที่
ไม่ไหวแล้วครับ
ร่างกายก็ต้องมีหมดแรงกันบ้าง งั้นมาเติมพลังร่างกายด้วยสารอาหารไฟโตโมเลกุลกว่า 50 ชนิดจาก Lifesential
เอ้าดีเลย ฟิง แล้วมาแวะกินหมูกระทะ
แต่ถึงจะฟิตก็ยังต้องไปเจอสารพิษอีกเต็มไปหมด ทั้งเรื่องสนุก
อ้าว
หรือเรื่องที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ นี่ทำความสะอาดซะบ้างสิ เดี๋ยวจะไปต่อไม่ไหวนะ มาล้างพิษในร่างกายด้วยสาร antioxidant จากมากิพลัส
อ้าวสดชื่นบึ้นบึ้นไปโลด บึ้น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 
แต่อย่าลืมว่าร่างกายเราก็มีวันหมดอายุเหมือนกัน
ไม่ไหวแล้ว
ใช้ไปนานๆก็ต้องมีผุพังเสื่อมถอยตามกาลเวลา
เฮ้ย
มายืดอายุอะไหล่ในร่างกายให้กลับมาวิ่งฉิวด้วย RoxburghiiPlus
สุดยอด
มันเติมพลังขจัดสารพิษซ่อมความเสื่อมดูแลรถยนต์ของเราให้ดีเพราะเส้นทางชีวิตยังต้องไปอีกไกล
ไปนะครับ
Beyond Beyond Healthy